สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาช่วยกันแก้ปัญหาที่ผมแน่ใจว่า เป็นปัญหาที่ใหญ่สำหรับคนที่กำลังอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จ แต่ระหว่างทางที่กำลังมุ่งหน้าไปนั้น อาจจะต้องได้พบกับเสียงจากคนอื่นมากมายแล้วรู้สึกเขว หรือที่หนักกว่านั้นครับคือไม่กล้าเริ่มต้นเพราะกลัวความคิดและเสียงบั่นทอนจากผู้อื่นที่ตามมา ผมจึงอยากมาแบ่งปันหลักคิดที่ทำให้คุณนั้นเป็นอิสระจากความคิดคนอื่น อย่างถาวรกันครับ มาที่หลักคิดที่หนึ่ง ทุกคำพูดของการตัดสินและการบั่นทอนนั้น เป็นเพียงการสะท้อนถึงสิ่งที่เขาเป็น เวลาที่มีใครสักคนครับพยายามจะบั่นทอนคุณถึงความฝันและความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ อยากให้เข้าใจครับว่า เขาทำเพื่อให้ตัวเขานั้นรู้สึกดีที่จะได้เห็นคุณนั้น ได้ยินยอมต่อความคิดของเขาเพื่อที่คุณนั้นจะได้อยู่จุดเดียวกับเขา ฉะนั้นครับทุกความคิดที่เขาเอ่ยออกมา มันเป็นการพยายามจะบอกกับคุณว่า ตัวเขาเป็นแบบไหน ตัวเขาคิดอย่างไร เชื่ออย่างไร สมมติว่าคุณได้เล่าความฝันให้กับใครสักคนฟังครับ แล้วเขาคนนั้นก็พูดว่า ถ้ามันง่ายนักก็สำเร็จกันไปหมดแล้วสิ โอ้โห อย่าไปฝันสูงเลย แค่ใช้ชีวิตแต่ละวันก็เหนื่อยแย่แล้ว สิ่งที่เขาเอ่ยออกมานี้ครับ เขากำลังแสดงถึงวิธีคิด ความเชื่อที่เขาสะสมมาทั้งชีวิต ในทันทีที่เขาได้รับรู้ถึงความฝันที่คุณได้บอกเล่า แล้วมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเป็น จุดประสงค์ของสิ่งที่เขาพูดครับ คือการบอกให้คุณ คิดและเชื่อในสิ่งที่เขาประสบพบเจอมาเพียงเท่านั้น พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วครับ แล้วเราจะป้องกันความรู้สึกของตัวเราเองไม่ให้หวั่นไหวในคำพูดที่เขาเอ่ยออกมาได้อย่างไร ซึ่งธรรมชาติของเราครับ ในกรณีที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะได้ตลอดเวลา เราจะเผลอเอาความรู้สึกของตัวเราเองครับ ไปตอบสนองกับคำพูดคนอื่น ในทันทีที่เราได้ยินหรือไปอ่านเจอ ดังนั้น จังหวะที่หูของคุณกำลังได้ยิน หรือสายตาของคุณกำลังอ่านตัวอักษร ให้สูดหายใจลึกๆแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันสามารถเลือกได้ว่า ตัวฉันจะยินยอมรับความคิดนี้ไหม ถ้าไม่คุณสามารถปล่อยผ่านได้เลยครับ ในส่วนที่ผมพูดมานี้ครับ คือวิธีการรับมือจากเพียงภายนอกเท่านั้น แต่มันมีวิธีรับมือสิ่งนี้จากภายในจิตใจของคุณเอง และผมแนะนำว่าสิ่งนี้ครับ จะแข็งแกร่งมากกว่า นั่นคือการ self talk หรือ self validate การที่คุณพูดกับตัวเองหรือการที่คุณชื่นชมกับตัวเอง จนตัวคุณนั้นครับรู้สึกดีกับตัวเองและหลงรักในตัวคุณเอง เป็นการที่คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันทำสิ่งใดก็สำเร็จอย่างง่ายๆ ฉันขายอะไรก็ขายดี ฉันมีแต่ความสำเร็จและความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาอย่างไร้ขีดจำกัด และฉันสามารถช่วยผู้คนได้มากมาย แค่นี้ครับ คุณจะมีความสามารถในการเมินเฉยความคิดของคนอื่น ที่ไม่ได้เป็นสาระให้กับคุณได้อย่างง่ายดาย มาที่หลักคิดข้อที่สองครับ คุณจะไม่มีวันเห็นคนที่ด่าทอ หรือบั่นทอนหรือตัดสินคุณนั้น มีชีวิตที่ดีไปกว่าคุณ ในหัวข้อนี้ครับ อาจจะฟังดูเหมือนเป็นการสมน้ำหน้าเขา แต่ผมขอย้ำว่าไม่ใช่นะครับ ผมกำลังจะสื่อว่า ในชีวิตที่เขาเป็นทุกข์นะครับ เขาไม่รู้วิธีที่ทำให้ตัวเองนั้น สามารถมีความสุขจริงๆได้ยังไง การพยายามทำให้ใครสักคนได้รู้สึกเป็นทุกข์ในแบบที่เขาเป็นนั้น จึงเป็นทางออกในการที่เขาจะมีความสุข เพราะเขาไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อชีวิตที่เขามีอยู่นัก เพราะเขาได้เห็นใครสักคนครับ พยายามจะทำบางอย่างที่ทำได้เหนือกว่าเขา หรือไต่ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเขา เขาจึงจำเป็นจะต้องแสดงออกอะไรบางอย่างครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้น รู้สึกดีกับตัวเอง เห็นอะไรไหมครับ เขาเป็นทุกข์เกินกว่าที่จะแก้ไขชีวิตตัวเองได้สำเร็จ ดังนั้น ผมอยากให้เมตตาครับ เมตตาแล้วปล่อยให้เขาได้อยู่ในที่ของเขา แล้วตัวคุณนั้นครับก็มุ่งหน้าต่อไป ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องในสิ่งที่คุณรักที่จะทำ ทำให้สำเร็จ และคุณจะกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเขา และในขณะเดียวกันครับ จิตใจที่เมตตาของคุณอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เขานับถือ และอยากจะเป็นแบบคุณในวันหนึ่ง มาที่หลักคิดข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้จะสั้นๆ แต่จะทำให้ใจของคุณนั้นเบาสบาย เป็นอิสระจากความคิดของคนอื่นได้อย่างแท้จริง นั่นคือจริงๆแล้วครับ ไม่ได้มีใครในโลกสนใจเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าใครก็ตามในโลกครับ ที่เข้ามาบั่นทอนหรือแสดงความเห็นที่ทำลายกำลังใจของคุณอยู่ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแล้วกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง อยากให้รู้ไว้ครับว่า ไม่ได้มีใครคิดเรื่องของเราอยู่ตลอดเวลาได้จริงๆ ยิ่งเป็นคนแปลกหน้าครับ เต็มที่ไม่เกินห้านาที เขากลับไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องปัญหาชีวิตของเขา หรือถ้าเป็นคนรู้จักครับ เขาอาจจะเก็บเรื่องคุณไปพูดคุยกับคนอื่นบ้าง แต่สุดท้ายคุยได้ไม่นานครับ เขาจะกลับไปนั่งวิเคราะห์ปัญหาชีวิตของเขาเองอยู่ดี ดังนั้นไม่ต้องกลัวการถูกนินทาหรือการที่คนอื่นมองเราไม่ดีแต่อย่างใดเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนนั้นจะลงเอยด้วยการกลับไปเผชิญกับชีวิตของตัวเองที่เป็นอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลกับความคิดของคนอื่นอีกต่อไป อยากทำอะไรทำได้เลยครับ ตราบใดที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ ดีงามและพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้น และนี่ครับคือหลักคิดทั้งหมดในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นลุยให้เต็มที่เลยครับกับความฝันที่คุณมี ไม่ต้องกลัวเสียงจากผู้อื่น เพราะจะไม่มีเสียงใดในโลกครับ สามารถทำร้ายจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ไปจากคุณได้สำเร็จ ถ้าคุณไม่อนุญาต หนึ่งล้านเสียงที่ดูถูกคุณ ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับหนึ่งเสียงที่คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ สามารถติชมวิจารณ์คลิปผมได้นะครับ ผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อผู้ฟังทุกคนครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ